คุณรู้ไหมว่าคนเราจะเริ่มเห็นค่าบางสิ่ง ก็ต่อเมื่อสิ่งนั้นเริ่มหายไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Love Store EP นี้ ไม่ได้สอนให้คุณแกล้งเงียบ ไม่ได้สอนให้คุณเล่นเกม แต่จะสอนให้คุณนิ่งให้สุด จนเขาเริ่มรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปจริงๆ และเขาอาจกำลังจะเสียคุณไปโดยไม่มีโอกาสแก้ตัวอีก หัวข้อหลัก เงียบให้สุด จนเขาเริ่มกลัวว่าคุณจะไม่กลับมาอีก บทเรียนที่ 1 ทำไมความเงียบถึงมีพลังมากกว่าคำพูด เพราะความเงียบทำให้เขาต้องคิดเอาเอง เพราะคนที่เคยได้ความสนใจจากคุณทุกวัน พอวันหนึ่งคุณเงียบไป เขาจะเริ่มไม่แน่ใจในตัวเอง ถ้าเคยทักเขาทุกเช้า แล้ววันหนึ่งคุณไม่ทักอีกเลย เขาจะเริ่มถามตัวเองว่า เกิดอะไรขึ้นมากกว่าที่คุณถามเขาซะอีก บทเรียนที่ 2 เงียบให้สุด เท่ากับไม่ต้องหายตัว แต่หยุดให้พลังงาน ไม่จำเป็นต้องบล็อก ไม่ต้องลบ แต่หยุดวิ่งเข้าไปหาความชัดเจน หยุดไลค์ หยุดแชร์ หยุดแสดงออกว่าคุณยังสนใจเขาอยู่ ความเงียบที่ได้ผล คือความเงียบที่มั่นคง ไม่ใช่ความเงียบแบบที่ต้องโพสต์เศร้า บทเรียนที่ 3 อย่าทำให้ความเงียบดูเป็นประชด ดูเหมือนประชด อย่าพยายามทำให้เขารู้ว่าคุณกำลังเงียบอยู่ ไม่ต้องส่งสัญญาณใดๆ ปล่อยให้เขาคิดเองทั้งหมด ยิ่งคุณพยายามให้เขารู้ว่าคุณกำลังนิ่ง เท่ากับยิ่งเสียพลัง บทเรียนที่ 4 เงียบแบบไหนที่ผู้ชายกลัวจริง เงียบแบบไม่มีคำอธิบาย เงียบแบบใช้ชีวิตดีขึ้น โดยไม่มีเขาในภาพ เงียบแบบที่เขารู้ว่าคุณไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว คุณหายไปจากเขา10 วัน แล้วกลับมาด้วยลุคใหม่ แววตาใหม่ โดยไม่ต้องพูดถึงเขาสักคำ นั่นคือความกลัวของผู้ชายจริงๆ บทเรียนที่ 5 ระยะเวลาที่เขาจะเริ่มรู้สึก กลัวการเสียคุณ 7 วันแรก เขาจะรู้สึกว่า คุณงอน เดี๋ยวก็คงทักมา 14 วัน เขาเริ่มสับสนว่าเกิดอะไรขึ้น 21 วันขึ้นไป เขาเริ่มคิดว่า คุณกำลังเดินออกจากชีวิตเขาจริงๆ ถ้าคุณยังเงียบได้ต่อเนื่องถึง 30 วัน เท่ากับเขาจะเริ่มกลัว แบบที่เคยไม่กลัวมาก่อน บทเรียนที่ 6 ทำไมผู้หญิงที่นิ่งให้สุดถึงได้เปรียบ เพราะผู้ชายจะจำความเงียบได้นานกว่าคำพูด เพราะเขาจะไม่รู้ว่าคุณคิดอะไร และเขาจะเริ่มคาดเดาไม่ได้ เพราะผู้หญิงที่หายไปอย่างเงียบๆ คือผู้หญิงที่ทรงพลังที่สุด ความเงียบไม่ใช่การลงโทษเขา แต่มันคือการเคารพตัวเอง ตอนนี้คุณมีสองทางเลือก พูดทุกอย่างออกไป แล้วให้เขาเลือกว่าจะอยู่หรือไป หรือเงียบให้สุด แล้วดูว่าเขาจะยอมเป็นฝ่ายเดินกลับมาเองไหม เพราะคนที่กลัวการเสียคุณ จะไม่ปล่อยให้คุณเงียบไปนานขนาดนี้ และคนที่ไม่กลัวการเสียคุณ จะทำให้คุณรู้ว่า คุณควรเงียบให้ตลอดไป กดติดตาม Love Store Podcast เพื่อรับฟังตอนต่อไป เพราะผู้หญิงที่รู้คุณค่า จะไม่มีวันถูกมองข้ามอีกต่อไป